10. พระเกจิอันเลืองชื่อของจังหวัดพิษณุโลก 1. หลวงพ่อหลังวาจาสิทธิ์ วัดสามเรือนจังหวัดพิษณุโลก 2. พระมงคลสุธี หรือที่รู้จักกันในนามหลวงปู่แขกประภาโส 3. พระอุปชาแจงธรรมโชโต วัดเกาะแก้วจังหวัดพิษณุโลก 4. หลวงพ่อยีวัดดงตาก้อนทองศิษย์หลวงใหญ่ภิกษุลึกลับ ผู้เสกดินเป็นทองคำหนุนศิษย์ให้มีฐานะร่ำรวย 5. หลวงพ่อพันธ์สุสีโม วัดบางสะพาน เกจิอาจารย์ แห่งเมืองสองแคว 6. อาจารย์ขวัญ ผู้มีความเชี่ยวชาญในการสร้างพระเครื่องและการสักยันต์โดยเฉพาะยันต์ที่มีความศักดิ์สิทธิ์และมีพุทธคุณแรงกล้า 7. หลวงปู่อ่อน พุทธสโก วัดเนินมะเกลือจังหวัดพิษณุโลก 8. หลวงพ่อไซวัดจุงนาง ยอดพระเกจิอาจารย์ เมืองพิษณุโลก 9. หลวงพ่อเลือง วัดบ้านดง ผู้ซึ่งเคยถูกเสือคาบไปกินแต่รอดมา หลวงพ่อเลืองท่านเป็นปรมาจารย์ด้านตะกรุดคู่ชีวิตแห่งเมืองพิษณุโลก และ 10. หลวงพ่อขวัญดีวัดท่ามะปาง เกจิอาจารย์ผู้เรืองเวทแห่งเมืองพิษณุโลก